ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับวันนี้นะครับหนึ่งมีข่าวด่วนแบบด่วนมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะสมัครขับ Robinhood นะครับผมก็ปกติเดี๋ยวเราจะจัดแสงอะไรให้เรียบร้อยนะครับวันนี้ไม่ได้จัดแสงอะไรเลยนะครับเพราะว่ามีข่าวเพิ่งเข้ามานะครับตอนหกโมงกว่าๆนะครับพี่ที่ในกลุ่มขับ Robinhood นะครับเขาเปิดรับสมัคร คนขับ Robinhood เพิ่มเติมแล้วนะครับผมก็คือเปิดจองรอบอบรมพิเศษนะครับในช่วงดึกของค่ำคืนนี้นะครับค่ำคืนวันที่สี่นะครับเปิดรอบอบรมพิเศษเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมคือ ใครที่ยังไม่ได้สมัครขับนะครับก็ไปก็สามารถไปสมัครขับส่งเอกสารแล้วก็จองรอบอบรมได้นะครับส่วนคนที่สมัครไปแล้วแล้วก็ก่อนหน้านี้ที่สัปดาห์ที่แล้วที่หนึ่งบอกไปนะครับว่า ไม่มีจองรอบอบรมแล้วนะครับในวันนี้นะครับก็มีรอบอบรมเพิ่มขึ้นมาเหมือนกันนะครับรอวันที่สี่หลังห้าทุ่มนะครับห้าทุ่มปุ๊บทุกคนต้องรีบรอเลยนะครับใครที่สมัครหรือว่าส่งเอกสารไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้จองรอบอบรมก็ไปจองรอบอบรมนะครับส่วนคนใหม่นะครับที่ ยังไม่ได้สมัครก็ส่งเอกสารทุกอย่างนะครับแล้วก็จองรอบอบรมพร้อมกันนะครับรับอยู่แค่ประมาณ ห้าถึงหก เจ็ดร้อย คนเท่านั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ Robinhood นะครับเขา งานเยอะขึ้นมากกว่าเดิมนะครับผมงานค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นนะครับแต่คนที่จะไปสมัครเนี่ยต้องทำใจไว้สักนิดนึงนะครับบางพื้นที่เท่านั้นนะครับที่งานเยอะขึ้นอันนี้หนึ่งขอบอกไว้ตามตรงเลยนะครับว่า บางทีเนี่ยงานเขาเนี่ยไม่ได้เยอะขึ้นทั่วกรุงเทพนะครับแต่ว่าบางโซนเนี่ยเช่นแบบโซนคลองตันโซนห้วยขวางโซนสาทรสีลมอะไรแบบนี้นะครับงานตรงนั้นอ่ะค่อนข้างเยอะและไรเดอร์เนี่ยไม่พอนะครับเขาก็เลยเปิดรับคนเพิ่มนะครับส่วนพี่ๆที่อยู่ในโซนนอกนะครับเพราะว่าอย่างที่หนึ่งบอกนะครับงานมันไม่ได้เยอะทั่วไปทุกพื้นที่นะครับแต่สมัครทิ้งไว้ไม่เสียหายนะครับวันนี้นะครับสี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้าทุ่มนะครับประกาศด่วนนะครับหนึ่งก็เลยเนี่ยดีนะกำลังจะไปหาพ่อแม่พอดีนะครับแต่ว่า เห็นโพสต์พี่เขาขึ้นมาทางนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะครับใครที่สมัครได้แล้วหรือว่าใครที่รออยู่ก็ลองไป จองรอบอบรมแล้วกันนะครับมีข่าวมาประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้นะครับเป็นข่าวด่วนนะในวันนี้นะครับทุกคนก็อาจจะไม่ได้เสียงอาจจะไม่ได้ดีพร้อมหรือว่าทุกอย่างมันไม่ได้แบบดีเหมือนแบบคลิปก่อนๆนะครับเพราะว่าเราเนี่ยเราก็ใช้ไมค์หูฟังของเรานั่นเองนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับทุกคนก็มีข่าวเพียงเท่านี้นะใครสมัครได้ไม่ได้ลองคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับห้าทุ่มนะครับอย่าลืมห้าทุ่มในวันนี้นะครับวันที่สี่